สวัสดีค่ะแอนอนัญพร r นะคะที่บริษาการขายฝอรฝัอน,นแกนสาชใชค่ะวันนี้แอนมีกิจกรรมพิเศษนะคะที่จะมาเชิญชวนลูกค้าที่สนใจทดลองขับรถฝอรของเราทุกรุ่นนะคะไม่ว่าจะเป็นรถเอเวอเรสหรือว่ารถแลนเจอร์ของเราทุกรุ่นนะคะ,าะ,าานนะ,คะสามารถเข้ามาร่วมกิจกรรมนี้ได้นะคะทดลองขับนะคะรุ่นรับทอง1บาทนะคะจำนวน40รางวัลน,นะคะและแอนมีโปรโมชั่นแรงดุดันไม่เกรงใจใครค่ะเป็นดอกเบีย้ยพิเศษ0%ูเซผ่อนนาน48เดือนหรือว่าลูกค้าสามารถเลือกรับชุดแต่ง หรือว่าโปรฟีดาวนะคะทางโชว์รูมเราก็จับให้ได้นะคะอย่าลืมนะคะกิจกรรมทดลองขับนี้รุ่นรับทอง1บาทนะคะลูกค้าท่านไหนที่อยากทดลองขับรถฟอร์ดทุกรุ่นสามารถเข้ามาร่วมกิจกรรมที่โชว์รูมได้นะคะที่ฟอร์ดขอนแก่นสหชัยสาขามิตรภาพติดกับประตูน้ําหรือว่าเข้ามาติดต่อที่แอนได้เลยนะคะอย่าลืมนะคะเข้ามาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะคะสวัสดีค่ะ